ผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองประดังเบซา ซึ่งเป็นคนดี แล้วก็เป็นคนนำสังคมพวกเรามาโดยตลอด เป็นหลักชัยของพวกเราทุกคน วันนี้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ครบหนึ่งร้อยปี พวกเราชาวลูกหลานปาประดังเบซาเลยร่วมแรงร่วมใจกัน จัดงานฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีในวันนี้ โดยทางเจ้าภาพ ได้เชิญแขก หลายท่าน ที่เป็นคนเก่าแก่ประดังเบซา แล้วก็เป็นคนคนมีชื่อเสียง ในเมืองหาดใหญ่ หรือในกรุงเทพมหานครก็ดี ได้ มาร่วมด้วยความเต็มใจ
ดูตัวอย่างไว้เดี๋ยวเขาจัดให้มั่ง
ด้วยความตั้งใจที่ยังไงก็ต้องมางานนี้
นะ ให้มาคือมากกว่านี้
แต่เห็นได้ว่า ประดังเบซา ในอดีตนั้น
อ่า
ชาวจีนถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ เป็นชุมชนที่บุกเบิกเมืองประดังเบซามา
บายบายบาย
แล้วเราก็
บายบายบาย
อยู่กันมาแบบฉันมิตร ฉันพี่น้อง เป็นชุมชนใหญ่